ปวงราชประนบน้อมวันทา พระมิ่งขวัญพาราสง่าแคว้น ทรงยศยิ่งบุญญาไทยร่มเย็นเฮย ประสบสุขแสนหมายแม้น พึ่งใต้ใบบุญ การุณราชกิจล้วนอเนกอนันต์ พระราชดำริสรรเสกสร้าง บวรล่มฉัตรปางบันไทยสงบนานา ปุระเปี่ยมผาสุขสล่าง ทั่วท้วนธานิน ภูมินเกียรติเกริกล้นรำพัน ขอเดชเทพเทวันแห่งฟ้า พรประสิทธิ์อภิวันถวายท่านนาพ่อ ทรงพระเจริญขวัญล่าปกเกล้าเกษมสลาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสุพิชญาสาคร นายกสมาคมสโมสรวัฒนธรรมหญิง ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมมวลสมาชิก สมาคมสโมสรวัฒนธรรมหญิง ในพระบรมราชูปถัมภ์